สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ กล้าท้ารวยครับ รายการที่ ทำให้คนอยากรวยนะครับถ้าคุณกล้าเราจะท้าให้คุณรวยครับ ก็เป็นประจำทุกวันนะครับทางรายการกล้าท้ารวยก็จะมีแขกรับเชิญที่มากประสบการณ์ที่จะมาเล่าถึง แนวทางการทำธุรกิจนะครับ ว่าทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะ มีวิธีการมีแนวคิดนะครับสำหรับวันนี้แขกรับเชิญทั้ง3ท่านที่ทางรายการได้เชิญมาร่วมรายการก็จะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับ <coughs> ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แขกรับเชิญวันนี้นะครับท่านแรกนะครับ คุณดารนันท์ปางชาตินะครับ ท่านที่2ก็คือคุณกิติพันธ์รอดอำพันธ์นะครับและแขกรับเชิญท่านที่3คือคุณจารุภาตันตินิกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับรายการกล้าท้ารวยนี่ออกอากาศทุกวันนะครับตามวันเวลาที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่นี่แหละครับ หลังจากออกอากาศไปแล้วเนี่ยทางรายการได้รับการตอบรับจากท่านผู้ชมทางบ้านมากมายเหลือเกินนะครับหลายคนโทรเข้ามาแล้วก็ได้สอบถามแล้วก็อยากรู้ว่าธุรกิจนี้ทำอย่างไร ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนี้หลังจากออกอากาศกับทางรายการไปแล้วเขาได้รับการตอบรับอย่างไรครับวันนี้ก็อยากเรียนถามคุณพี่ดารนันท์เป็นท่านแรกว่าหลังจากออกอากาศไปแล้วเนี่ยมีการตอบรับจากท่านผู้ชมทางบ้านมากน้อยขนาดไหนครับเชิญครับ
ค่ะโอ้ตอบรับมากมายเลยค่ะท่านประธานเพราะว่า
ครับ
เรามีชื่อเสียงแล้วก็ คุณภาพสินค้าของเราทุกตัวอยู่แล้วนะคะเพราะเราออกมานานแล้วหลังจากนั้นทางท่านผู้ชมก็ มา อยากรู้เกี่ยวกับเรื่อง แผนการตลาด
ครับ
นะคะดิฉันก็เลยบอกว่าอยากรู้แผนการตลาดอย่างเดียวไม่พอหรอกนะคะท่านผู้ชมท่านจะต้องสั่งซื้อสินค้าตัวใดตัวหนึ่งที่ตรงกับ ชีวิตของเรานะคะว่าอยากลองทานทานดีแล้วค่อยบอกต่ออย่างนั้นนะคะมันถึงจะเกิดเป็นแผนการตลาดขึ้นมาได้บางคนพูดแต่แผนอย่างเดียวผมไม่สนใจหรอกสินค้าโอ้อันนั้นมันทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าสินค้ามันต้องเดินไปกับตลาด
ครับ ครับ
เราถึงจะมีรายได้ถูกไหมคะ
ครับคือธุรกิจขายตรงเนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่สินค้าดีก่อนนะครับทีนี้ว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทางบริษัท New KC Life นี่เขาก็มีสินค้าที่หลากหลายนะครับตรงนี้เองครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เมื่อท่านผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามเนี่ย ทางแขกรับเชิญของเรานะครับอย่างคุณพี่ดารนันท์นี่ก็จะบอกว่า วันๆนึงนี่มีคนโทรเข้ามาหาเยอะมากหลายคนก็ มีคำถามแตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ
นะครับ ทีนี้เมื่อกี้คุณพี่ดานันบอกว่า จะบอกว่าแผนการตลาดอย่างเดียวมันคงไม่ได้ คงต้องมีสินค้าด้วยใช่ไหมค่รับครับ
ใช ค่ะค่ะ
และสินค้าเป็นไงครับเชิญครับ
โอ้สินค้าของเราซินวี่ปีวันซินวี่และก็เคซีพลัสของเราติดตลาดอยู่แล้วนะคะสำหรับสุขภาพถ้าสนใจเกี่ยวกับตัวไหนก็โทรมาหลังไมค์หาดิฉันได้เลยเพราะเป็นสินค้าคุณภาพที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ
ครับครับ ครับ
ทานดีบอกต่อนั่นล่ะคือการตลาดเกิดขึ้นแน่นอนได้ตังค์แน่นอนค่ะ
ครับ ครับแล้วการดำเนินธุรกิจเลยฮะแต่ท่านผู้ชมทางบ้านอยาก ทำธุรกิจเนี่ยจะทำอย่างไรครับ
อ๋อการทำธุรกิจก็ไม่ยากเลยค่ะคืออันดับแรกก็สั่งซื้อสินค้ามานะคะจะเป็น1กล่อง5กล่อง10กล่อง
ครับ ครับ
นะคะแล้วเราจะมาจัดสรรให้คุณลงล็อกว่าคุณควรจะลงเท่าไหร่นะคะใต้สายงานคุณจะลงเท่าไหร่แล้วคุณจะได้PV จากข้างล่างของคุณนะ
ครับ
เป็น100%จาก PV ข้างล่างของคุณนะคะคุณถึงจะเป็น แผนการตลาดแบบนั้นได้บางคนก็จะเอาแผนการตลาดอย่างเดียวไม่ซื้อเนี่ยดิฉันคิดไม่ออกค่ะว่าจะไปวางแผนให้เขาได้อย่างไรนะคะ
ครับ
คือตรงนี้ค่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็มันเป็น ระบบขายตรงนะครับคือขายตรงก็คือการสมัครเป็นสมาชิกนะครับอย่างที่พี่ดารานันว่าเนี่ยคือในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทก่อนหลังจากนั้นก็สั่งซื้อสินค้า
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เรียนรู้ในเรื่องของผลตอบแทนนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณกิติพัฒน์ครับ
ครับ
คุณ พี่ดารานันได้บอกไปแล้วว่าหลายคนโทรเข้ามา
ครับ
สอบถามในคำถามที่อยากรู้นะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้ครับคุณกิติพัฒน์ครับคุณกิติพัฒน์มีท่านผู้ชมโทรเข้ามาหามากมาย
ก็
แล้วคำถามยอดฮิตเลย
คำถามที่ยอดฮิตมากว่าฉันจะต้องทำยังไงก่อนอันดับแรก
ฮะฮะ
นะครับ
ครับ
อันดับแรกผมบอกได้เลยว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณก็เป็นสมาชิกแล้วครับ
ครับ
โทรมาตอนนี้เลยนะครับ เบอร์ที่ขึ้นอยู่นะครับ ถ้าท่าน <coughs> เชื่อซื้อหนึ่งชิ้นแล้วเป็นสมาชิก ท่านจะบอกว่า เอ๊ะทำไมมันง่ายขนาดนี้ แล้วการที่ดำเนินการที่จะ
ครับ
take care ของท่านเนี่ย ทีมงานเราพร้อมครับ พร้อมจะ take care แล้ววันนี้มีโทรเข้ามาอยู่ 4-5 สายแต่เช้าเลย
ครับ
ผมบอกว่าผมไม่ต้องเกรงใจผม
ครับ
โทรเข้ามาได้นะครับกับสินค้าที่เราตอนนี้ที่เป็นยอดฮิตอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับ ตัว New k c Light ตัวแรกเลยครับซินวี่
ครับ
ที่ผู้หญิงชอบมากๆเลย
อืมครับ
เพราะตอนนี้กำลังรักษาหุ่นกัน
ครับ
ผมบอกผมแล้วทำไมเจ้าของทำไมไม่รักษาหุ่นมั่งบอก ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ผมยิ่งทำงานมากยิ่งทานมาก
คือ ตอนนี้กำลังสร้างความภูมิฐาน
ครับ
คือเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองดูดีขึ้น
ใช่ครับ โทรมาปรึกษาได้ครับ ว่ายังไงแล้วแต่สาวแก่แม่ไม้โทรมาได้ครับ
<laughs>
ไม่มีข้อยกเว้น
อ๋อ ครับ
ครับ
ไม่รวมถึงแมงมุมนะฮะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้พูดถึงแล้วการตลาดของเคซีไลท์กำลังไปได้สวย
ครับ
และคนโทรมาเราปรึกษาได้ตลอด
ครับ
เขาอุ่นใจ
ครับ
ผมเชื่อครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับคุณกิติพันธ์ก็ได้เรียนท่านผู้ชมแล้วว่าหลายหลายคนที่โทรเข้ามาก็บอกเอ๊ะจะเริ่มต้นยังไงจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะฮะ คือมนุษย์เราเนี่ยทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยเพื่อความสำเร็จด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ และในความสำเร็จนั้น อะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเองเป็นเบื้องต้นเลยที่ไม่ต้องไปให้คนนู้นมาสร้างให้คนนี้มาสร้างให้ก็คือเรื่องของสุขภาพครับ การดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องเป็นปัจจัยสำคัญนะครับและก็เป็นสุดท้ายของคนเราจริงๆนะครับเขาจึงบอกว่าระหว่างเงินตรากับสุขภาพของสองอย่างนี้ถ้าหากเลือกได้อย่างเดียวผมก็เชื่อว่าประชาชนมนุษย์เราทุกคนก็คงเลือกสุขภาพนะครับ ตรงนี้เองครับ เรื่องของสุขภาพเนี่ย คุณพี่จารุภาครับ
ค่ะ
หลังจากคุณพี่จารุภาออกอากาศไปบ่อยๆเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นดาราเหมือนกันนะฮะเห็นคนทราบข่าวว่าคนโทรเข้ามาหาเยอะเลย
ค่ะ
พี่จารุภา มีคำตอบหรือ มีอะไรอยากบอกท่านผู้ชมบ้างวะฮะ
อ๋อค่ะก็ตอนนี้นะคะที่โทรเข้ามาก็จะมีหลากหลายนะคะแต่จุดสำคัญก็คือเขาต้องการจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของสินค้า นะคะ
ครับ
ว่าสินค้าของเราเป็นยังไงนะคะช่วยเรื่องสุขภาพอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นสามารถโทรมาได้เลยนะคะทั่วประเทศค่ะดิฉันสามารถที่จะอธิบายได้อย่างชัดเจนนะคะเมื่อคุณโทรมาโดยตรงนะคะแต่ว่าถ้าเอาอากาศเราก็จะพูดโดยรวมว่าสุขภาพนะคะสำคัญที่สุดแล้วที่ตามมาก็คือเขาต้องการรู้ว่าถ้าผมกินใช้ดีแล้วสามารถที่จะมีรายได้อย่างไร
ครับ อ๋อครับครับ
นะคะ ก็สามารถที่จะมีรายได้โดยที่คุณซื้อรับประทานก่อนจุดแรกเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะเมื่อรับประทานแล้วดียังไงเราก็บอกต่อ
ครับ
นะคะเพราะว่าตอนนี้ของเราเนี่ยมีทั้ง สินค้าอาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของ
ของคน
คนทั่วไป
ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีนะคะสินค้าอาหารเสริมเกี่ยวกับพืชด้วยเพราะว่าของเราเป็นเกษตรนาโน
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นของเราจะไม่มีพิษไม่มีสารพิษเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะไปช่วยนะคะท่านพี่น้องชาวไร่ชาวนานะคะชาวสวน
ครับ ครับ
นะคะสามารถโทรสั่งซื้อได้ทั่วประเทศเช่นกัน
ครับ
นะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเรามีของแจกของแถมเยอะแยะเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านที่อยากจะเห็นความชัดเจนถ้าวันที่3นะคะวันอาทิตย์นี้ เดือนหน้าเนี่ยนะคะสามารถมาได้ก็มาดูที่บริษัทได้เลยค่ะ
ครับบริษัทของเราตั้งอยู่ที่อาคาร บิ๊กซี
บิ๊กซีชั้น 5
บิ๊กซี ใช่ครับ
ชั้น
นะคะ
ชั้นห้า
5นะครับ
ลาดพร้าวค่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นไหมครับว่าบริษัท New KC Life เนี่ยเขาก็มีสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ อย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นแล้วว่าถ้าเลือกได้ หนึ่งอย่างระหว่างเงินตรากับสุขภาพทุกคนก็เลือกสุขภาพนะฮะ คุณพี่จรุภาบอกแล้วว่า นอกจากได้สุขภาพที่ดีแล้วนะครับ ยังได้เงินตราอีก ตรงนี้อยากเรียนถามคุณพี่ดารานันท์ว่า มันได้เงินจริงๆเหรอ
ค่ะได้จริงแน่นอนเลยค่ะ การทำงานเราต้องได้เงินนะคะถ้าไม่ได้เงินเราก็ไม่รู้จะทำยังไงคะท่านประธานได้จริงๆค่ะบริษัทนี้
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรที่จะติดค้างเลยให้ทุกบาททุกเม็ดเลยค่ะ
ครับ ครับ
การจัดจ่ายของเขาระบบของเขาดีมากเลยค่ะ
ครับ
ดิฉันไม่เคยเจอบริษัทนี้บริษัทไหนเนี่ยที่จ่ายเงินและตรงและแม่นยำเท่าบริษัทเคซีไลท์นะคะ
ครับ
ขอให้ท่านทำมาเถอะค่ะ
ครับ
ไม่มีติดค้างเราสักบาทหนึ่งดิฉันบอกว่า50 ตังค์สลึงนี่ไม่ต้องให้ได้ไหมเขาบอกไม่ได้ ต้องให้
ต้อง
นะคะ
ครับครับ
นี่คือความชัดเจนแล้วก็
ครับ
ชัดเจนแล้วก็ขาวสะอาดของบริษัทของเราไม่มีหมกเม็ดค่ะ
ครับ ครับครับครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมได้เรียนไปแล้วว่า ระหว่างของสองสิ่งเงินตรากับสุขภาพ ถ้าเลือกได้ทุกคนเลือกอย่างเดียวเนี่ยจะเลือกได้สุขภาพแน่นอน แต่ที่ New KC Life เนี่ยเขาให้ทั้งสุขภาพแล้วก็ให้ทั้งเงินตราครับ ตรงนี้เองครับ คุณกิติพันธ์ครับ คุณกิติพันธ์ก็ออกอากาศไปหลายครั้งนะครับ
ครับ ครับ
อยากเรียนถามว่ามันได้จริงๆเหรอเงินตราที่ว่าเนี่ย
ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงมากกว่า
ครับครับ
ก่อนหน้านี้เราทำธุรกิจเราทำยากลำบาก
ครับ
แต่พอมีสื่อเข้ามาแล้ว การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มขึ้น
เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ใช่ครับ
มีเงินมาเข้ากระเป๋ามากขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
มันทำให้มุมมองออกว่าจากผลคนที่ผอมๆแล้วอ้วนขึ้นมา
ครับ
มีนั่นคือคนจีนมอง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดในสายงานของขายตรงเนี่ยจะมุมมองของเขาจะมองว่าเฮ้ย
ฮะ
ได้ออกทีวีด้วย
ฮะ
ได้มีรถมีบ้าน
ครับ
จริงไหม
ครับคือ
อันนั้นเขาดูเขาเป็นข้อดูเขาตรวจสอบเรา
จะท่านผู้ชมครับ คุณกิติพันธ์กำลังจะเปรียบเทียบว่า คุณก็ดูตัวผมกันแล้วกัน อยู่ดีกินดี
ครับ
อ้วนขึ้น
ครับ ครับ
สมบูรณ์ขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับครับผมต้องบอกว่ามีเป็นคนมีอันจะกินว่างั้นเถอะ
มีอันจะกินมากขึ้น
ครับ
ครับ ก็นะฮะ ได้เงินตรา ได้สุขภาพ เมื่อกี้ในช่วงแรกพี่จารุภาบอกไปแล้วว่าเขาเข้ามาที่ New KC Life เนี่ยเพราะสุขภาพ คำถามเดียวกันครับ พี่จารุภาครับ แล้วเงินนะเงินตราพี่จารุภาได้ไหม
ได้ค่ะนะคะพอเมื่อเรารับประทานแล้วสุขภาพเราดีใช่ไหมคะเราก็บอกต่อนะคะพอบอกต่อมันก็จะเกิดสายงานเกิดทีมงานนะคะที่เข้ามาเป็นใต้สังกัดเรานะคะคุณก็จะมีรายได้นะคะโดยการแนะนำตรงเนี่ย
ครับ ครับ
บริษัทให้ถึง 100% เต็ม
ครับ
นะเขาซื้อคะแนนเท่าไหร่คุณก็ได้ไปสมมติเขาซื้อ300 PV คุณก็ได้300 บาทจากการแนะนำตรง
โอ้โห ให้ตรงนี้เลยนะฮะ
นะคะ ที่อื่นไม่มีถึง 100% นะคะ
ครับ โอ้ครับ ครับท่านผู้ชมครับ แหม คุยกันแป๊บเดียวนะครับ เวลาในช่วงแรกก็ หมดซะแล้วฮะ ท่านผู้ชมครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ แขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านเนี่ยยังอยู่กับเราครับ และเรามาดูกันว่าช่วงหน้าเนี่ย แขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านจะมีทีเด็ดอะไรมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ช่วงนี้ พักสักครู่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการข่าวเด่นวันนี้ รายงานข่าวแจ้งว่า ขณะนี้มีผู้ป่วยโรคนี้ทั่วโลกกว่า 371 ล้านคน และจะเพิ่มเป็น 552 ล้านคนในอีก 17 ปีข้างหน้า โดยร้อยละ 80 อยู่ในประเทศด้อยพัฒนา และประเทศกำลังพัฒนา ในส่วนของไทย ผลการสำรวจสุขภาพคนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ครั้งล่าสุดในปี 2552 พบว่า คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า 3 ล้าน5แสนราย มีมากกว่า1ล้าน2แสนรายที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวาน ทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงถึง 47,596 ล้านบาทต่อปี ส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเฉลี่ยปีละเกือบ 8,000 ราย แนวโน้มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้เด็กไทยเผชิญความอ้วนและกินหวานมากขึ้น หากไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอ คาดในอีก 8 ปีข้างหน้า ไทยจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง4 ล้าน7แสนราย ฟังดูแล้วก็น่าใจหาย อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
New KC Life สินค้าดีมีทีวีช่วย New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงที่ 2 ครับท่านผู้ชมครับในช่วงแรกท่านผู้ชมได้ รับฟังแขกรับเชิญของเราทั้ง3